ไว้ในค่ำคืนนี้ก็สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ นี่ก็มาไลฟ์วาดรูปแล้วกันนะ ทำคอนเทนต์ไปเนาะ เผื่อเขาจะมาเห็นมาดูแล้วกันนะสร้างคอนเทนต์ไปเนาะ ก็มีหลายๆช่องทางนะ ในโลกออนไลน์ก็ แล้วแต่เราเลยเนาะ Facebook TikTok ว่าไป YouTube ว่าไปจะได้ทำอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะ วาดรูปแต่อิสระแล้วกันนะ เห็นหรือเปล่า ซูมหน่อยแล้วกันนะ ซูมหน่อยแล้วกันนะอ่าเลื่อนไปหน่อยเลื่อนไปสักหน่อยนะปึ๊บอ่า วาดรูปอิสระนะเพื่อนนะ วาดรูปก็ประหลาดประหลาดนิดนึงนะ อ่ะหมึกเจ็บเพิ่งหมดหมดเด็เพิ่งวาดนะนะจะหมดแล้วละหมึกอ่ะ ฟังการเมืองแล้วเครียดเพื่อนนะ เออก็เลย เปิดไปทางไรก็จะเจอข่าวการเมืองอะนะ ช่วงนี้ด้วยนะกำลังกำลังตั้งคอรมงคอรมอแล้วก็มีปัญหาเรื่องภัยพิบัตินะน้ำท่วม แถบภาคเหนือนะ ดูข่าวก็มีแต่เรื่องเครียดนะเพื่อนนะ เศรษฐกิจไม่ดีการเมืองก็จะ จ้องจะเล่นงานกันอีกแล้ว ยังจะตั้งรัฐบาลก็ยังไม่เสร็จดีเลยไม่อะไรดีเลย จ้องจะทำลายล้างอะไรเงี้ย อืมก็จะว่าตาม ไม่รู้สิ ไม่ได้ว่าหลายวันนะ อืม วาดมันก็เป็นเพี้ยนมั่งนะตีมั่งเป็นเพี้ยนมั่งแล้วก็ เสพข่าวมากก็เครียดอีกนะ มันจะหมดแล้วไงมันนะ อันนี้ว่าก็ไม่ได้มีแบบเลยนะเพื่อนนะว่าตามใจนึก เสพข่าวทุกวันนี้ก็เสพสื่อก็มีแต่เรื่องเครียดเพื่อนนะ ดูการเมืองก็เครียด อืมดูข่าวอะไรก็ มันจะมีแต่ข่าว เครียดๆนะเพื่อนนะ มีทางเดียวที่เบาสมองก็เออก็ดูธรรมะนะฟังธรรมะ ทำให้เราผ่อนคลายปล่อยวางมั่งอะไรนะ เสพสื่อเรื่อง ทุกเรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็ทำให้เราสะสมความเครียดมันก็ เออมันก็เครียดนะเพื่อนนะ การเมืองทุกวันนี้ก็โอ้อะไรก็ไม่รู้ก็ยังไม่ทันเริ่มเลยก็จะเอาอย่างเงี้ย เออทำไมขามันเป็นอย่างงี้นะม้านะ อืม มันก็ไม่ถูกลักษณะเท่าไหร่นะ เออ หมึกหมึกก็จะหมด <laughs> เออก็ว่าไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไร เออเออ แปลกๆนะ หมึกจะหมดเพื่อน เออ แต่จะวาดหมึกหมดพอดีแล้วแล้ววาดตัวอื่นมันจะมีอ่าเห็นไหมล่ะ โหยิงเขาไม่ไม่ไม่เห็นใหญ่เลยปากกาเส้นเล็ก ปากกาก็มีสองด้ามเนี่ยนะ ลองดูด้วยว่ามันจะยังไง เออ เดี๋ยวนะ มันมีซิกซองอยู่อ๋อ ลงต้องแกะยังไง ดูว่าจะปากกาด้ามใหม่มันจะ work หรือเปล่า ตัวใหม่เลยเพื่อนๆนะนี่เลย แจ่มเลยตัวใหม่นะ หมึกใหม่ก็จะเข้มข้นหน่อยอ่ะขอปรับตรงนี้หน่อยนะ อืม ทำไมหัวมันเบี้ยวอย่างเงี้ย เออ อืม จับไม่ถูกเลยตอนนี้ หัวมันเบี้ยวอ่ะ หัวปากกามันเบี้ยว ทีนี้ว่าตัวใหญ่มันก็จะใหญ่เลยนะ โอ้โหใหญ่เลยเพื่อนๆนะไม่ไม่เหมาะเลยปากกาด้ามนี้ เดี๋ยวเอาสีเขียวแล้วกันนะ สีน้ำเงิน หัวมันไม่ค่อยดี หัวปากกาไม่ดี อ่า อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย แต่ทุกวันนี้ใครวาดไม่เป็นก็ใช้ไอวาดรูปได้เลยนะ ใช้ <laughs> ไอวาดรูปได้ใครวาดไม่เป็นใครวาดรูปไม่เป็นนะ ทุกวันนี้ไอ้สื่อออนไลน์มันมีเยอะเนาะช่องทางในการ ในการทำสื่อมันเยอะเกินเนาะ ทีวีก็เงียบแต่นี้ทุกวันนี้คนก็ไม่ค่อยดูทีคนยุคใหม่ก็ไม่ดูทีวีกันแล้วนะส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาดูที่โลกออนไลน์เนาะ ส่วนทาง YouTube ก็คนดูก็น้อยลงนะ ยอดวิวก็ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนนะสายยูทูบเบอร์ดังๆก็รู้สึกว่าเงียบๆกันบางคนก็เลิกเล่นกัน เลิกสร้างเลิกไอ้เรื่องทำคอนเทนต์น่ะ คือมันมี TikTok ด้วยมันมี Facebook Facebook ก็เงียบเดี๋ยวนี้ Facebook ก็มีเป็นเฉพาะกลุ่มที่เขาเล่นกันนะผู้เฒ่าผู้แก่นะส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยนะที่เล่นใน TikTok ไอ้ที่เล่นใน Facebook แล้วส่วนใหญ่แล้วคนก็เริ่มหันมาเล่นใน TikTok กันเยอะมากการมาแพลตฟอร์ม TikTok ทำให้ช่องทางใน YouTube คน ไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงทำสื่อต่างๆมันเงียบอะเงียบมันเงียบจริงๆนะสังเกตคนที่ทำช่องทางในโลกออนไลน์อะทำในช่องในใน YouTube ทำเพลงทำอะไรเงียบไหม แต่นี่ผมไม่แทบไม่ได้ดูเพลงเลยนะไม่ได้ฟังเพลงเลยนะ อืม สื่อสื่อออนไลน์มันเยอะเกินนะมันไม่รู้จะเสพสื่ออะไรมั่งอะเนาะ ก็เรียกเสพเอา มันไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อช่วงสี่ห้าปีที่แล้วมันบูมมาเฟซยูทูบมันบูมนะ มันบูมอะเมื่อช่วงสิบกว่าปีที่แล้ว Facebook มันบูมอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้กันมา TikTok มันบูม TikTok ตอนนี้ก็ถามว่าบูมเยอะไหมก็ มันก็มันก็เบงมันก็ดึงคนไปมากนะจากคนที่ทำ YouTube ก็ ก็หันไปเล่นเล่น TikTok แล้วบางคนอ่ะ เพราะทางช่องทางใน YouTube รายได้มันไม่ได้เยอะแล้วตอนเนี้ย เหมือนแต่ก่อนอะ มันไม่บูมเหมือนแต่ก่อนแล้ว YouTube อ่ะ มันเงียบเหงา ทาง YouTube ส่วนใหญ่จะดูอะไรดูกีฬาใช่ไหมฟุตบอลฟุตบอลถ่ายฟุตบอลแล้วว่าดูข่าวการเมืองใช่ไหม เออ ทีวีธรรมดาก็ต้องมา เชื่อมทุกแพลตฟอร์มนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อะไรประมาณเนี้ย TikTok อะไรก็ต้องเชื่อมไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะสามช่องทาง คนมันเดี๋ยวนี้คนไปหันไปเล่น TikTok กันก็เยอะแล้ว อืมแล้วก็คนเสพหลายสื่อนะ กลุ่มคนดู YouTube ก็มีก็มีอยู่ ส่วนหนึ่งก็ แต่ว่ามันก็น้อยลงอ่ะ ส่วนหนึ่งก็เขาก็หันไปเล่นแพลตฟอร์มอื่นกัน อะไรอย่างเงี้ย ให้ผมจะ ถ้าไลฟ์ในถ้าไลฟ์ใน TikTok มันก็จะมีการให้ของขวัญรางวัลนะก็รายได้จากการให้รับของขวัญรางวัลมีมีอยู่นะ เดี๋ยวผมอาจจะไปหันไปไลฟ์วาดรูปใน TikTok TikTok อีกช่องหนึ่งก็มันก็ปักตะกร้ามันก็ปลิวซะไงผิดกฎชุมชนเขา ปลิวไม่สามารถปักตะกร้าได้ตอนนี้แต่แล้วไลฟ์สดรับของรางวัลได้แต่ปักตะกร้าขายของนี่ไม่ได้เลย ส่วน Facebook ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เข้าไปเล่นแล้วมันเงียบอ่ะ ผ่านสถานผ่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 าน stream ยังผ่านแล้วครับผมผู้ตามก็แปดพันกว่าคนอ่ะ แต่มันมันมันไม่ไม่มียอดมันไม่ดันอ่ะ รายได้ก็ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์สองอะไรประมาณนี้รายได้จากการโฆษณานะจากจาก Facebook นะไม่ไม่ได้เยอะอะไร นี่มันเงียบอ่ะ อีกช่องหนึ่งที่ตะกร้าปิวผมใส่คงต้องมามาไล่ล่ำของรางวัลดีกว่าไอ้ประเภทไอ้ ใน TikTok อะนะ อืม เพราะตะกร้ามันปลิวไปแล้วไม่สามารถขายของใน เอ่อ นั่นได้ อืม เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องมีคนต้องวาดรูปเป็นนะทุกวันนี้มันมีการมาของ เอ ไอ เนี่ยคือ ใช้ เอ ไอ สร้างภาพได้เลยไม่ได้ยากเลย generate ภาพอะไรก็ได้เหมือนจริงด้วยวาดดีกว่าคนอีก เอ ไอ อ่ะ ทุกวันนี้มันคนไม่มีงานคนไม่ไม่เกี่ยวกับงานศิลปะนี่เขาสามารถที่จะ สร้างภาพได้ด้วยด้วยด้วย เอ ไอ ได้ได้เลยทีนี้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะไรก็ทุกวันนี้ก็ เอ ไอ แล้วนะ สร้างภาพสร้างคอนเทนต์ก็ใช้ใช้ เอ ไอ สร้างคอนเทนต์เอาทางวาดรูปวาดอะไรก็ เอ ไอ ก็ได้ วาดได้หมดอ่ะเป็นภาพนิ่งภาพวิดีโอได้หมด เอ ไอ นะ เดี๋ยวมันมันมีฟรีนะ เอ ไอ มันมีฟรีผมก็ใช้ เอ ไอ ในการสร้างคอนเทนต์เหมือนกัน ยุคแต่ก่อนเป็นยุคของการ์ตูนนะทุกวันนี้มันไม่มีแล้วการ์ตูนอ่ะมันไม่มีคนเล่นการ์ตูนไม่มีคนดูการ์ตูนกันเลยทุกวันเนี้ย เด็กยุคใหม่ดูการ์ตูนกันหรือเปล่าไม่รู้นอกจากเด็กอนุบาลเด็กน้อยๆดูอยู่ คนทุกวันนี้ก็ไม่ได้วาดรูปวาดอะไรกันแล้ววาดการ์ตูนการ์ตูนไม่ก็ไม่วาดกันเลยทุกวันนี้มันสื่อเดี๋ยวนี้มันจะเป็นต้องวาดเก่งอ่ะใช้ไอวาดรูปได้เลยทุกวันเนี้ย ทักษะที่จะมาวาดแบบนี้มันไม่มีกันแล้วอนาคตมันจะไม่มีใครมาวาดอย่างนี้แล้วอะ เป็นของโบราณไปแล้วของเก่าเก่าไปแล้วเชยไปแล้วประมาณนี้นะ คุณจะมาวาดให้เสียเวลาทำไมคุณใช้ไอวาดรูปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว อืม แต่ก่อนก็มีนะพวกนักเขียนการ์ตูนอะไรแต่ก่อนเนี่ยนะทุกวันนี้ก็เงียบหายไปแล้วอาชีพที่มันหายไปแล้ว อาชีพนักวาดการ์ตูนมันหายไปแล้ว ไม่มีใครมา ไอ้พิ พิมพ์หนังสือขายการ์ตูนขายกันแล้วทุกวันนี้นะ แต่งเนื้อนิยายเป็นการ์ตูนในทุกวันนี้ไม่มีแล้ว สำนักพิมพ์ก็เปลี่ยนตัวไปหมดแล้วอะ อืม ว่าก็จะ อืมนี่ เดี๋ยววาดไอ้หมดแผ่นนี้ก็ลงไลน์แล้วครับเพื่อน แก้ง่อมไปนะ ทำสมาธิอะไรวาดรูปเพื่อฝึกสมาธินั่นแหละ หมูวาดอย่างนี้ป่ะหมู แยกสีซะหน่อย เดี๋ยวหมดหน้าแผ่นนี้ก็ลงไลน์นะครับผม นานๆได้มาวาดทีนะ ครับ เราเห็นชัดหรือเปล่านะ ฝึกสมาธิไปเพื่อนวาดรูปก็ฝึกสมาธิอะไรนะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไป ทุกวันนี้กิเลสมันเยอะไปหมดนะเพื่อนนะ อะไรก็ไม่รู้นะ เยอะแยะไปหมดเลย เลือกไม่ถูกละมันเหมือนของมันมีเยอะจัดอะ ของเครื่องใช้ของอะไรต่ออะไรโอ้มันเยอะจนแบบโอ้ไม่จะต้องเอาอะไรแล้วเนี่ย มันเยอะเกิน เสพความบันเทิงก็เยอะเกิน สื่อก็เยอะเกินไม่รู้อะไรมั่ง มันวันเสพอะไรไปมั่งก็ไม่รู้นะ อืมมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะไม่มีอะไรที่มันเสพบันเทิงมันไม่ได้เยอะขนาดเท่าสมัยนี้นะ สมัยนี้มันเยอะเกินจนความจำเป็นนะ หนังกันทุกวันนี้ไม่ต้องไปดูในโรงหนังกันดูในโลกออนไลน์ก็ได้อย่างเงี้ยเน็ตฟง Netflix เห็นไหม ละครละครก็เต็มไปหมด ทุกวันนี้ดารา ช่องทีวีแล้วแทบไม่รู้จักนะใครเป็นใครก็ไม่รู้ดาราหน้าใหม่ มันไม่มันไม่เหมือนสมัยก่อนอ่ะ อืม แทบไม่รู้จักดาราสมัยนี้เลย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ วงการเพลงก็ซบเซา <laughs> ช่องทำเพลงก็เงียบ เห็นไหม ทุกวันนี้อะไรอะ ค้าขายก็เงียบ การมาของไอ้ สินค้าจากจีนเข้ามาก็ทำให้ โอ้โห ทุกวันนี้ แย่เศรษฐกิจไทยละ อะไรก็ไม่พอดีมันเกินไปนะมันเยอะเกิน วัตถุสิ่งของมันเยอะเกินในโลกนี้นะ ผลิตออกมามันเยอะเกินเยอะเกินความต้องการอ่ะ ทุกวันนี้ไม่รู้จะเสพสื่ออะไรกันแล้วเยอะไปหมด เหมือนจะมืดๆใช่ไหม มันใช้สปอตไลท์ด้วยช่วยนะเนี่ย โอเคเพื่อนๆอ่าก่อนลงไลน์กันนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ นี่ก็ ถ้าชอบไงก็ชอบใจก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะจ๊ะ ไงก็ ขอสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในโอกาสข้างหน้านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ